คิดอะไรอยู่เหรอ
ฉันคิดว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ความเป็นกับความตาย มันอยู่ห่างกันแค่ลมหายใจเข้า กับลมหายใจออกเองนะนั่น
นายกลัวเหรอ
ฉันหมายถึงความเป็นความตายของประเทศชาติต่างหากนะ ถ้าฉันพลาด ก็จบ
เอกเป็นคนเก่ง ฉันเชื่อว่าเอกทำได้ ฉันเห็นเธอเจออุปสรรคมาตั้งเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน แต่เธอก็ผ่านมันมาได้
แต่ครั้งนี้มัน
อยากบอกว่า รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ว่าฉันรักเธอ
ฉันรู้ว่าเธอจะพูดว่าอะไร จูบนี้ แสดงถึงความมั่นใจที่ฉันมีต่อเธอ และฉันก็จะรอเธอกลับมาจูบฉัน เพื่อแสดงความสำเร็จนะ
ฉันจะกลับมา เธอรอฉันนะ
ฉันรอเธอมาตลอด เธอก็รู้
BugabooInter